หนูเจาะหูมากี่เดือนแล้วคะลูก
หนูจะหูมาสองเดือน
สองเดือนเหรอไหมคะ
ไม่เจ็บมาก
ไม่เจ็บเลย แล้วทำยังไงนะคะ
มาเช็ด
เช็ดให้ก่อนแล้วไงต่อคะ
เขาก็ใช้เอาเอามาเกอร์จุดตรงหู
เอา marker มาจุดตรงหู แล้วก็เจาะทีเดียวสองข้าง ทำให้หนูไม่กลัวใช่ไหมคะ อืม
เพื่อนๆค่ะมาเจาะหูที่ร้านมดเงินนะคะ
ทำไมถึงต้องไปที่ร้านมดเงินนะ มีต่างหูสวยไหมคะ
มีต่างหูสวย
มีเยอะไหมคะ
มีเยอะมากเลยค่ะ
แล้วก็ไม่เจ็บด้วยใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บด้วย
โอ้ พอเจาะหูแล้วจะต้องทำยังไงต่อเวลาอาบน้ำเสร็จ
อาบน้ำเสร็จต้องใช้คัตเติ้ลบัดมาเช็ดทุกครั้ง
เช็ด แล้วทำอะไรอีก
แล้วก็ใช้เอาเอาน้ำยามาหยอด
น้ำยามาหยอด น้ำยาช่วยอะไรคะลูก
น้ำยาช่วยให้หูไม่เจ็บ
หูไม่เจ็บ มันไม่อักเสบ ไม่เป็นแผลใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เรนโบว์ชอบไหมคะ ได้ใส่ต่างหูสวยๆทุกวัน
ใช่
นี่อ่ะบ๊ายบายสิคะ
บาย